ลัคนาราศีพิจิกครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครึ่งปีแรกดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปดาวย้ายของเราครับที่สำคัญแล้วรอจนจบนะครับจะมีบอกวิธีการที่คุณจะ install หรือว่าลงแอปนะซินแสบาร์โค้ดชีวิตเพื่อที่คุณจะได้ดูบาร์โค้ดชีวิตของตัวเองฟรีด้วยครับในครึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเดือนมกราคมนี้เนี่ยชาวลัคนาราศีพิจิกจะมีดาวที่มาส่งผลกระทบทั้งหมดสี่ดวงครับโดยพลังงานหลักๆเลยนะครับจะส่งผลในเรื่องของการเงินแล้วก็ในเรื่องของความโดดเด่นในสังคมครับเพราะว่าจะมีดาวอาทิตย์มาในช่องสังคมมีดาวพุธดาวศุกร์และดาวอังคารครับสามดวงเลยนะครับเข้ามาในช่องการเงินครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเดือนหนึ่งเลยของชาวลัคนาราศีพิจิกครับเปิดศักราชมาก็มีตังเลยนะครับแล้วก็มีหน้ามีตาในสังคมนั่นเองต่อมาในเดือนกุมภาพันธ์ครับจะมีดาวเพิ่มมานะครับส่งผลเพิ่มอีกนะครับก็คือหมายเลขเก้าครับหรือว่าเกตนั่นเองครับจะมาส่งผลให้เกิดอุปสรรคขึ้นครับเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนกุมภาพันธ์อาจจะต้องใช้ความรอบคอบสักนิดหนึ่งครับส่วนดาวที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นอาทิตย์เข้าครอบครัวอังคารศุกร์และพุธเข้าสังคมนะครับอันนี้ก็ยังมีความโดดเด่นอยู่เช่นเดิมนะครับเพียงแต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของความวุ่นวายนะหรือว่าเพิ่มในส่วนของภาระหน้าที่ในครอบครัวมากยิ่งขึ้นครับเดือนมีนาคมครับเป็นเดือนที่มีอีเวนต์ใหญ่ครับมีราหูย้ายครับหมายเลขแปดจะย้ายวันที่ สามสิบ มีนาครับต้องเรียกว่าทำให้หมอดูทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับทุกคนเนี่ยจะต้องออกมาพูดถึงดาวนี้แน่นอนนะครับแต่ว่าถ้าคุณผู้ชมฟังช่องของเราอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะรู้นะครับว่าเราเป็นคนแรกหรือเป็นช่องแรกในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะครับที่เอาราหูเนี่ยมาสรุปรวมให้กับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมผู้น่ารักของเราเนี่ยได้ฟังกันหมดแล้วนะครับใครยังไม่ได้ฟังก็ไปกดฟังกันดูได้นะครับว่าลัคนาราศีพิจิกของคุณเนี่ยราหูย้ายมาในช่องอุปสรรคเนี่ยมีอุปสรรคอะไรบ้างนะแต่ในคลิปคลิปนี้เนี่ยขอพูดแบบภาพรวมๆกว้างๆก่อนนะก็จะมีเรื่องของบริวารมาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับจะมีความวุ่นวายหรือว่ามีภาระหน้าที่เกี่ยวกับบริวารมีการสื่อสารกับบริวารมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนราหูเนี่ยก็มาสร้างอุปสรรคนั่นเองเพราะว่ามาเข้าในตำแหน่งนี้นะก็ลองไปกดหาฟังดูนะครับนะผมก็เชื่อมโยงนะอยากให้คุณผู้ฟังเนี่ยอยู่กับช่องของเรานานๆนะครับต่อไปครับในเดือนเมษายนครับก็จะมีอีเวนต์ใหญ่ครับตั้งแต่ต้นเดือนเลยก็คือดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสหรือหมายเลขห้าของเราครับจะเข้ามาในตำแหน่งบริวารของชาวลัคนาราศีพิจิกครับแล้วก็มาร่วมกับเกตหมายเลขเก้าและหกนะครับดาวศุกร์ด้วยกันเลยนะครับเป็นเก้า ห้า หกนะอันนี้ไม่ได้ใบ้หวยนะอยู่ในช่องบริวารนะครับแล้วก็จะมีหนึ่ง สี่อยู่ในช่องอุปสรรคครับความโดดเด่นจะนำพาภัยมาให้เพราะฉะนั้นเนี่ยการสื่อสารหรือว่าการพูดคุยต้องระมัดระวังคำพูดเป็นพิเศษครับสำหรับครอบครัวนะครับจะมีดาวอังคารแล้วก็มีดาวศุกร์มาอยู่ด้วยครับตรงนี้ก็ต้องระวังทะเลาะเบาะแว้งกับคนในครอบครัวนะครับการใช้อารมณ์กันนะครับการที่มาเถียงกันเหมือนเด็กๆนะโดยที่เราไม่ได้คิดถึง ความสมเหตุสมผลนะแบบนั้นนะเดือนต่อไปครับเดือนพฤษภาคมครับมีดาวมาเกี่ยวข้องสามดวงด้วยกันครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวอังคารครับก็จะมีพลังงานรวมๆแล้วเนี่ยจะไปหนักทางด้านคู่ครองแล้วก็บุตรหลานบริวารซะส่วนใหญ่ส่วนอุปสรรคสำคัญเนี่ยก็คือในเดือนนี้เนี่ยบางทีอาจจะหงุดหงิดง่ายนะขี้เกียจแต่งตัวขี้เกียจไปไหนนะหรือว่าไปออกสังคมไปที่ไหนแล้วเนี่ยแทนที่จะราบรื่นนะครับก็มีปัญหาครับเพราะบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่พลังงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับปิดท้ายครึ่งปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับกับเดือนมิถุนายนหรือว่าเดือนหกครับดาวจะมารวมกันนะอยู่ในช่องกระจายกระจายกันนะครับอาทิตย์กับพุธมาอยู่โรคภัยครับส่วนพุธต้นเดือนนะครับกับศุกร์เนี่ยมาอยู่คู่ครองครับแล้วก็สามอยู่อุปสรรคเกตหรือว่าหมายเลขเก้านะอยู่ว่าอยู่ในช่องครอบครัวครับก็ต้องบอกเลยว่าพลังงานออกไปในแนวทางแนวทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะถ้าเกิดจะแก้ปัญหาหรือแก้ทางนะครับก็ต้องเอาคู่หรือว่าแฟนเนี่ยมานำนะเพราะว่าดาวเนี่ยมันจะไปส่งเสริมในเรื่องของคู่ครองซะมากกว่านะแต่ว่าเรื่องอื่นเนี่ยเรื่องสุขภาพต้องระวังเรื่องการสร้างศัตรูต้องระวังนะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องที่ดีก็คือเรื่องครอบครัวนะครับก็พาคนในครอบครัวไปทำบุญหรือว่าไปทำบุญร่วมกันสักหน่อยนะจะได้เป็นการแก้เคล็ดแก้ทางไปด้วยในตัวนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมครึ่งปีแรกนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่าบาร์โค้ดชีวิตของตัวคุณผู้ชมเองเนี่ยมีเลขอะไรรองรับอยู่ซึ่งผมก็จะมีคลิปเจาะลึกในลำดับถัดไปแต่พูดคร่าวๆง่ายๆก่อนนะครับจากที่ฟังมาเนี่ยดาวที่จะส่งผลหลักๆเลยเนี่ยก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์เนี่ยคือหมายเลขหนึ่งเลขหนึ่งชอบเลขห้าครับถ้าหนึ่งเจอห้าเนี่ยเขาเรียกว่าคู่ผู้ใหญ่อุปถัมภ์แต่เลขหนึ่งจะไม่ชอบเลขสามเพราะฉะนั้นถ้าหนึ่งไปเจอสามเนี่ยจะเรียกว่าคู่ทะเลาะหรือว่าซวยนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องไปดูละว่าการเคลื่อนที่ของดาวกลุ่มนี้ไปส่งผลอะไรกับดาวประจำตัวหรือว่าดาวในบาร์โค้ดชีวิตของเราอ่ะทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าตัวเราเองเนี่ยมีบาร์โค้ดชีวิตอะไรมีเลขอะไรอยู่ในบาร์โค้ดชีวิตที่จะมารองรับดาวเหล่านี้ที่จะย้ายเข้ามานะครับง่ายๆมากเลยนะครับก็ช่องของเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นตรงที่ว่าเรามีแอปพลิเคชันของตัวเองครับเป็น ไลน์ แอดนะครับหรือว่า ไลน์ โอ เอ นะโดยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะ add เพิ่มเพื่อนนะครับทาง ไลน์ นะโดยใส่ แอท ซินแสครับ Z I N Z A E นะครับจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นเมนูปุ่มเบลอเลยนะครับเป็นปุ่มเขียนว่าผูกดวงก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็กรอกวันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดของตัวเองครับทำไมต้องกรอกด้วยก็เพราะว่าเราเป็นระบบที่ให้คำทำนายแบบเฉพาะเจาะจงจะไม่มีการอ่านแบบเหมารวมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นต้องกรอกครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญด้วยนะครับก็คือโค้ดเพื่อที่จะใช้ฟรีสามสิบวันครับสี่ ห้า หกนะครับใส่โค้ดนี้ไปนะครับสี่ ห้า หกก็จะใช้งานเริ่มต้นได้ฟรีสามสิบวันก็อย่าลืมใส่โค้ดแนะนำด้วยนะครับสี่ ห้า หกถ้าคุณชอบคลิปที่เล่าเรื่องดวงด้วยภาษา ง่ายๆผมไม่พูดภาษาที่ฟังยากนะครับเพื่อที่จะให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกคนเนี่ยเข้าใจได้ง่ายๆแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเรานะครับแล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับเราจะได้พูดคุยกันแล้วก็ผมก็จะดีใจมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่ติดตามนะครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิดที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา